มาเดินอยู่ในงาน ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ โชว์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่พารากอนฮอลล์ชั้น ห้า นะครับ งานเขามีถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็เดินมาเจอผลิตภัณฑ์ที่ตัวผมเองเคยรีวิวด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่คือเครื่องกำจัดเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยนะฮะ Klaren นะครับ
ค่ะ
เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้เขามาออกบูธในงานนี้ด้วยเผื่อใครสนใจเนาะนะฮะ เป็นไงบ้างครับตั้งแต่ออกล้ำหน้าโชว์ไป
โอ้โห ผลตอบรับดีมากเลยค่ะ
เหรอฮะ
ก็คือลูกค้าติดตามมาจากคลิปของคุณหลามได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็
เหรอฮะ
มาซื้อสินค้ากับเราได้แบบว่า ดีค่ะ
แสดงว่ามีคนสนใจเนาะประเภท
ใช่ค่ะ
เรื่องของการกำจัดเศษอาหารแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นตัวบำรุงดินบำรุงเหมือนกับเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งผมว่ามันเป็นเทรนด์ยุคใหม่จริงๆนะฮะ
ค่ะ เออใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีเป็นกลุ่มคนที่กำลังสนใจมากค่ะในการกำจัดเศษอาหารที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ตัว
ใช่ใช่
product ที่มันออกมาจากเครื่องเนี่ยค่ะเราก็สามารถเอาไปใช้กับต้นไม้ได้เลยค่ะ
ครับ
เพียงแค่
ฮะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเครื่องตัวนี้ค่ะ แล้วก็ออกมาใช้กับต้นไม้ได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ใครไม่เคยดูคลิปนั้นนะครับผมอธิบายให้สั้นๆเครื่องนี้เป็นเครื่องกำจัดเศษอาหารที่เขาจะใส่สารบำรุงดินเข้าไป
เป็นสารตั้งต้นก่อนค่ะ
นะ อ่ามันจะเป็นสารตั้งต้นใส่ผสมตัวนี้เข้าไปแล้วเศษอาหารที่คุณทานแล้วเหลือทิ้งมาทั้งวันเนี่ยคุณก็เอามาหมุนวนอยู่ในเครื่องนี้ใช้เวลาอีกยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เศษอาหารเหล่านั้นมันจะกลายเป็นของมีประโยชน์ทันที
ค่ะใช่เลย
จะเป็นสารบำรุงดินหรือจะเป็นกึ่งกึ่งปุ๋ยนะฮะซึ่งมันเป็นเชิงเทคนิคที่เขาไม่เรียกว่าปุ๋ยมันเป็นเชิงกฎหมายที่เราไม่อยากเรียกว่าปุ๋ยแต่จริงๆมันคือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ
ค่ะใช่ ค่ะ เหมือนกันใช่ค่ะ ค่ะ ใช่เลย
นะฮะออกมาเป็นแบบนี้แล้วคุณเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับซึ่งอันนี้ดีมากนะครับ
ค่ะ ใช่น้ำซุปน้ำแกงสามารถใส่ได้เลยนะคะ
ได้หมดเลยกระดูกนี่ขอให้ย่นให้เขาสั้นลงนิดนึง
ค่ะอ่ะของแข็งอาจจะไม่ได้นิดนึงค่ะใช่
ของแข็งอย่าเลยดีกว่าแยกออกก่อนแยกกระดูกออกก่อนนะครับเอาเป็นเนื้อเป็นน้ำได้นะฮะใส่ลงมาเป็นผักได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้เลยใช่เลยค่ะใส่มะเขือ
นะฮะเอามาหมุนหมุนปั่นปั่นในนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวคุณก็ได้สารบำรุงดินแล้วแล้วเอาไปใช้
สามกิสามกิโลต่อวันค่ะ
นะวันหนึ่งได้สามกิโลไซส์นี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วจริงๆแล้วกำลังจะมี product ใหม่บ้างไหมฮะ
กำลังจะมีปลายปีนี้ค่ะ ก็คือเราจะปล่อยตัวเป็นตัว ห้าสิบกิโลค่ะ
อืมเหมาะสำหรับ
ใช่อันนี้ ร้านอาหารค่ะ
อ๋อโอ้โหดีเลยอันนี้เหมาะสำหรับ
ค่ะ
home use
ค่ะใช่
หนึ่งบ้านมีมีเศษอาหารวันหนึ่งไม่เกินสามกิโล
ค่ะ
นะฮะอุยแต่สามกิโลนี้ต้องกินเยอะมากนะ
<laughs> จริงๆเราทำวิจัยกันมาแล้วค่ะว่าต่อคนนึงเนี่ยประมาณครึ่งกิโลค่ะต่อวัน
หนึ่งคน
ใช่ค่ะเพราะ
สามมื้อจะมีเศษอาหารประมาณครึ่งกิโล
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งประมาณบ้านประมาณสี่
นะฮะ เอาแม็กซิมัมครอบครัวหนึ่งเลย
ใช่สี่ถึงหกคนค่ะ สามารถรับได้เลยค่ะ
อ่า ประมาณนี้แต่ถ้ารุ่นห้าสิบกิโล
โอ
อัน้นั้นคือเหมาะสำหรับร้านอาหารเลย
ร้านอาหารเลยค่ะกระดูกบดได้ด้วย
ซึ่งร้าน ซึ่งร้านอาหารเนี่ยจำเป็นมากๆนะ
ค่ะใช่
ร้านอาหารเนี่ยจำเป็นมากๆว่าคุณมีปริมาณเศษอาหารเยอะมาก
ค่ะ
ถ้าคุณเอาไปทิ้งมันก็กลายเป็นมลพิษลงน้ำลงอะไรเป็นขยะเปียกเป็นบูดเน่าเป็นเชื้อโรคเป็นอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าคุณสามารถกำจัดไอ้เศษอาหารของคุณทั้งหมดได้เนี่ยแล้วกลายเป็น
ใช่ขยะเปียกเหม็น ค่ะ โอ้ดีมาก
สารบำรุงดินมันเอาไปแบบคุณไม่ได้ใช้เองอ่ะคุณอาจจะบอกว่าโอ้เรามีปุ๋ยวันละห้าสิบกิโลเราจะเอาไปทำอะไรเอาไปแจกชาวนาก็ได้
อืม ใช่ค่ะตัวตัวปุ๋ยนี่ก็คือจะดีมากค่ะสำหรับการปลูกต้นไม้ใช
หรือเอาไปขายก็ได้ผมว่ามีคน่ซื้อ
โอ้ มีคนสนใจนะคะเยอะมากเลยนะคะใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ใช่ใช่ไหมฮะ แล้วมันมีประโยชน์
ค่ะ
ร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยผมว่าขยะเศษอาหารเขาเนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยกิโลนะ
อืม ค่ะใช่จริงๆถ้าช่วยกันจัดการตรงนี้ก็คือจะดีมากค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเครื่องรุ่นห้าสิบกิโลมาเดี๋ยวเราจะแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ของดีๆมีประโยชน์แบบนี้ต้องบอกให้ทุกคนรู้
ได้เลยค่ะ ค่ะอ่ะ
นะครับ
สุดท้ายนี้คือเป็นของคนไทยด้วยนะคะ
นี่ฝีมือของคนไทยออกแบบโดยคนไทยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ยผมเฝ้ารอเครื่องนี้ตั้งแต่เป็น prototype นะครับตั้งแต่ออกแบบตัวถังยังไม่เสร็จเนี่ยนะฮะบอกคุณหลามขออีกสองเดือนขอออกแบบตัวถังเพิ่มอีกนิดนึงฝาครอบมันยังไม่สวยอะไรเงี้ยเรารอดูกันตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งได้ทำรีวิวนะครับแล้ววันนี้ก็เชียร์เต็มที่นะครับสนับสนุนผลงานคนไทยด้วยกัน
ใช่ ค่ะ <laughs> ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
นะฮะขอบคุณครับ
ล้ำหน้าโชว์